อี พี สี่ร้อยสี่สิบสอง แบ่งแยกกับแยกแยะนั้นต่างกัน ถาม บางคนบอกผมว่า ผมมักยกตัวอย่างของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ เอามาเป็นตัวอย่าง แม้ไม่ได้บอกชื่อว่าเป็นกลุ่มไหน นี้มันไม่ใช่การเข้าไปตัดสิน เป็นจิตที่แบ่งแยกพวกเขาหรอกหรือ ตอบ พึงแยกให้ออกระหว่าง แบ่งแยกกับแยกแยะให้ดีนะครับ คำติเตือนนั้น ให้ดูว่าเจตนาบอกไปนั้นมีประโยชน์หรือไม่ เหลืองๆเหมือนกัน จะมองให้เป็นขี้หรือทองคำก็ได้ทั้งนั้น อยู่ที่ว่าใจเราเป็นเช่นไร การแบ่งแยก คือคิดว่าตนดีกว่าคนอื่น ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าตัวเองนั่นล่ะ ที่มีปมค้างคาในใจอยู่ เขาจึงมักติ ข่ม กด วิจารณ์ ให้คนอื่นดูด้อยค่ากว่าตน เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี และดูสูงส่งกว่าคนอื่น คือพยายามชูมือชูไม้ มองเห็นฉันหน่อย ฉันอยู่ที่นี่ ฉันเก่งนะ อยากเป็นคนสำคัญ อยากเป็นคนมีค่าน่าภูมิใจ เพื่อให้คนมาสนใจก็เท่านั้น เพราะความจริงแล้ว ตนเองนี้ล่ะ ลึกๆรู้สึกมีปมในใจ เคยด้อยค่าตัวเองไม่เคยเป็นที่รักตั้งแต่เด็ก อาจจะจำได้หรือไม่ได้ก็ได้ จึงโหยหาความรัก จิตใต้สำนึกจึงสำแดงออกมา เป็นการกระทำผ่านผู้อื่น มาเป็นกระจกสะท้อนความเป็นตัวเขาเอง ที่มักด้อยค่า ติติง แบ่งแยก ประณาม ตัดสินผู้อื่น เพื่อหลบปมในใจตัวเอง การติแบ่งแยก จะแฝงเจตนาทำลายเอาไว้ จึงเป็นการก้าวล่วง และติดหนี้กรรมกันไปมา แยกแยะคือแยกเรื่องราวต่างๆ ให้เห็นเป็นภาพชัดเข้าใจง่าย โดยที่ไม่ได้มีอารมณ์ทั้งชอบหรือไม่ชอบใส่ลงไป จึงไร้กรรมสืบต่อทั้งปวง หรือเป็นการสะกิดด้วยความหวังดี เพื่อให้เราได้มองสิ่งต่างๆได้ทะลุแจ้งตรงสัจจะ เรามาฟังบางกลุ่มเล่นๆกันดูนะครับ ผมได้แบ่งแยกหรือแยกแยะ แล้วเมื่ออ่านแล้ว เราได้หรือไม่ได้ประโยชน์กับจิตภายในเราเองอย่างไร ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่า หลายคนที่เข้าไปร่วมกลุ่มต่างๆ ล้วนเคยผูกกรรมกันมา จุดประสงค์เพียงอย่างเดียวคือ เพื่อให้จิตแต่ละคนได้เรียนรู้ และยกระดับจิต ในแต่ละภพชาติที่เรายังไม่เคยเล่น ไม่เคยผ่าน จึงอยากลองเล่นบทใหม่ๆ แปลกๆ ที่แตกต่างกันก็เท่านั้น จึงไม่มีอะไรผิดถูกได้จริงๆเลย รู้มืดจึงแจ้งสว่าง รู้ยึดจึงรู้คลาย รู้ทางวกวนทางอ้อม จึงรู้ทางลัด สั้นตรง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจึงล้วนไม่มีเหตุบังเอิญ บางกลุ่มตั้งใจ พยายามกำจัดทำลายอีโก้ อัตตาตัวปลอมอย่างเมามัน แต่เขาหารู้ไม่ว่า จิตมักทำตรงกันข้ามดังโคนันทะ ต้านผลักจะคงอยู่ สติยอมรับเข้าใจเฝ้าดูเขาจะหายไป ต้านผลักปฏิเสธ อยากกำจัดอีโก้เท่าใด ยิ่งทำให้เขามีกำลังมากยิ่งขึ้น เพียงยอมรับเข้าใจ โอบกอดอีโก้นั้น และให้เขาอยู่ถูกที่ถูกทาง เขาก็จะหายไปตลอดกาล แต่เมื่อบางกลุ่มพยายามใช้น้ำโคลนไปล้างน้ำคลำ และหวังว่าน้ำนั้นมันคงจะสะอาด จึงตีความด้วยจากตัวเอง จึงพยายามสอนให้ทำการกำจัดอีโก้แบบการต่อสู้อย่างเมามัน เหน็ดเหนื่อย ทำลาย ทำลาย และทำลาย ผลที่ได้คือทำซ้อนทำ ได้อีโก้ตัวใหญ่ซ้อนอีโก้แทนไปแบบไม่รู้ตัว ทั้งภารกิจต้องฝึกด่าทอกันด้วยความหยาบคาย ด่าจนลืมโลกกันไปเลย เพิ่มความกล้าหาญ ล้างความกระดากอายด้วยการมีเซ็กกับแฟน แล้วร้องเสียงครวญคราง ให้กับเพื่อนในสมาชิกกลุ่มได้ยิน ถือว่าผ่านคอร์ส ผ่านภารกิจ เธอได้กำจัดความกลัวไปได้แล้ว หรือต้องเผชิญหน้ากับความกลัว เกลือจิ้มเกลือไปเลย เช่น กลัวสัตว์ที่มีพิษ งูตะขาบ แมลงสาบ กิ้งกือสารพัด เจอของมีคม ให้เดินผ่านเศษกระจกแตก เหยียบตะปู เอามีดบาดมือไปเลย ถ้าบางคนยังกลัวตาย กลัวเจ็บป่วยขนาดนั้น ก็เผชิญหน้ากับมันแบบ hardcore ไปเลย แนวทางเผชิญหน้ากับความกลัว ในหมอจิตวิทยานั้นยอดเยี่ยม หลายคนเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ปลดล็อกปมในใจ กล้าเผชิญสังคมที่โหดร้ายมากขึ้น เราจะสุขสนุกอย่างไรก็ย่อมได้ ขอเพียงไม่ก้าวล่วงกรรมผู้ใด ขนาดจิตญาณชั้นสูงยังไม่กล้าทำ คือเราไม่มีสิทธิ์ไปก้าวล่วงผู้ใดได้ หากเขาไม่ได้เอ่ยปากร้องขอ และภารกิจแห่งการกำจัดอีโก้ แนวพิสดารก็เริ่มขึ้น มีภารกิจให้ต้องไปทำลาย ด่าทอให้ร้ายป้ายสี หรือเข้าไปป่วน ทำการแอบเข้าไปลบสมาชิกกลุ่มอื่น โดยว่ากลุ่มอื่นยังมีอีโก้อยู่ ต้องไปช่วยเขาล้างบางอีโก้ ให้เขาแล้วมาดูว่าแต่ละกลุ่มจิตจะกระเจิงกันอย่างไร ภารกิจที่ได้รับมอบหมายวันนี้ ดูซิ คนที่ได้ชื่อว่าคุรุใหญ่คนโต สอนธรรมพูดเก่ง เมื่อถูกด่าเป็นหมูเป็นหมา เป็นไอ้สารพัดนึกไปแล้ว นั้นจะติดดีอยู่อีกไหม หรือที่ชอบสอนคนอื่นเปล่าเปล่าเปล่าว่า ให้ตนได้ลดอัตตาได้ พอเจอด่าก็กรี๊ดเสียงดังกว่าใครหรือไม่ นี่คือภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อมาฉีกโฉมเจ้า อีโก้แห่งความอวดดี ติดดี ของแต่ละคนแต่ละกลุ่ม ถ้ามองแต่ละมุมของคนที่มาป่วนกลุ่มอื่น เขาก็ว่า นี่ฉันมาโปรด มาเสียสละ มายอมเป็นข้อสอบให้พวกเธออยู่นะ พวกเธอควรขอบใจฉันสิ จึงจะถูก ฉันกำลังทำภารกิจโปรดช่วยผู้อื่น ดังแนวความคิดพวกระเบิดพีชีพอยู่ละ ฉันคือผู้กล้า ทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ ฉันยอมให้คนอื่นด่าประณาม เพราะฉันได้มีภารกิจให้ไปป่วนห้องหรือกลุ่มต่างๆ และฉันภูมิใจดูมีคุณค่าสูงสุด สรุปสุดท้ายที่เพียรไปทำ ก็มีแต่ฉัน ฉัน ฉัน และฉัน อัตตาตัวใหญ่ซ่อนอยู่ ตัวใหญ่มีแต่ฉันทั้งนั้นเลย และคนที่เข้ามาป่วนกลุ่มต่างๆ เขาก็กล้าที่จะเปิดเผยลงรูปตัวเอง ประกาศศักดาว่าข้าได้ทำลายอีโก้ไปแล้ว ข้าไม่อายใคร ไม่กลัวเกรงสิ่งใดๆ และลึกๆเข้าใจว่า ตนได้เป็นผู้ปลดปล่อย เป็นผู้ทำความดี เป็นผู้เสียสละอย่างสุดซึ้ง ในภารกิจนี้ไปเสียแล้ว อย่าได้หลงไปเชื่อนับถือ ยกใครให้เป็นครูอาจารย์ ครูอย่างชินปากอีกเลย จงเป็นครูเองจากจิตภายในของตนเอง จงใช้ปัญญานำศรัทธากันเถอะ ครูเขาว่า เขามองเห็นเราต้องเชื่อตามเขาไหม ไหนล่ะครูของเรา หรือบางกลุ่ม จดจ่อตอกย้ำในทุกวันกับเรื่อง จิตต่างดาวมิติสี่แห่ง สามสิบเอ็ด ภพภูมิ เทพพรหมเดิม ย้ำต่างดาวมิติสี่ดี จดจ่อเรื่องราวจะกำจัดล้างฝ่ายมืดฝ่ายมาร ฝ่ายแสงสงครามอวกาศ วันวันเฝ้าจ้องล้างของดำคุณไสย กำจัดฝ่ายมืดให้ผู้คน และยึดว่านี่ล่ะ ฉันทำความดีอยู่นะ และเฝ้าภูมิใจว่า ตนคือผู้ที่เสียสละ ผู้มีภารกิจกอบกู้โลก ช่วยโลก ช่วยคนแล้วรู้สึกภูมิใจ ในการได้ลงมือทำ ผู้ที่เพียรขนาดนี้จะได้ชื่อว่า เป็นครูหรือเป็นผู้พาคนให้หลง หรือทำให้คนได้แต่จดจ่อกับความเชื่อในของดำคุณไสยกันดีล่ะ เหมือนความคิดที่เชื่อว่า งานบวชงานแต่ง งานบุญไหนๆให้ฆ่าหมูสี่ตัว วัวสองตัว คือบุญยิ่งสัตว์ใหญ่บุญยิ่งเยอะ แล้วเฝ้าเพียรบุญเช่นนี้ สอนคนเช่นนี้มาทั้งชีวิต ทำบุญเกือบตายสิ่งที่ได้มาคือ พาคนหลงไปตามสิ่งที่ตนเชื่อกันนั้นหรือ เชื่อคือเสก แต่ความเชื่อความรู้ บางครั้งเชื่อนั้นก็ไม่ใช่ความจริงอันสูงสุดนะ คนที่เชื่อตาม ก็ล้วนผูกกรรมวกวนกันมา จึงไม่มีสิ่งใดเป็นเรื่องบังเอิญอีกนั่นล่ะ แล้วเราควรทำไงดี ทำใจ รอเขาถึงทางตัน ทุกทรทม จนสะกิดด้วยตัวเขาเองว่า ทำไมยิ่งรู้มากมาย รู้วาระจิตไปท่องเที่ยวจักรวาลมากมาย แต่ทำไมยิ่งรู้ยิ่งทำยิ่งทุกข์นะ เมื่อนั้นเขาจะยอมลดอัตตาถอยหลัง และยอมเอ่ยปากร้องขอจิตภายในตนเองนั่นล่ะว่า สิ่งที่ฉันทำมามากมาย มันถูกทางหรือเปล่า หรือบางคนสอน ระวังลมเพลมพัด ไฟมืดก่อนออกจากบ้าน ครอบมือคาบ้ากำแพงแก้วเจ็ดชั้น คาถาสารพัดนึก ยิ่งปกป้องมากเท่าใด มันได้บ่งบอกถึงความกลัวมากขึ้นเท่านั้นใช่ไหม และกลัวคือคลื่นลบที่ต่ำที่สุด เธอใช้คลื่นกลัวนี้นำทาง เธอมาถูกทางสัจจะได้จริงแล้วหรือ แน่นอนของดำคุณไสยมีจริง จากความเชื่อจากจิตแห่งพระผู้สร้าง พระผู้เสกจากตัวเราเอง I am God จะแก้ที่ต้นตอความเชื่อหรือเฝ้าขยันภูมิใจ เพียรล้างของดำคุณไสยต่อไปดีละ มโนมยรูปัง ทุกสิ่งเรื่องราวทั้งจักรวาล ล้วนเกิดแต่จิตตนทั้งสิ้น ใครเล่าเสกสร้างของดำคุณไสย ให้ตนเป็นผู้ที่คอยรู้สึกตกเป็นเหยื่อ ในวังวนมิติสีดีเช่นนี้ หรือบางคน ฉันมีภารกิจกู้โลกจะโปรดช่วย เทพพรหมผีอยู่นะ จิตญาณชั้นสูงกล่าวบ่อยมาก เธอไม่ต้องเป็นห่วงมิติสีดีใดๆเลย เป็นหน้าที่ของเหล่าจิตญาณชั้นสูง ที่แห่มาทั่วมหาจักรวาล ที่ร่วมกันมาในครานี้ ก็มาแผ่แสง ยกจิตเปลี่ยนสีดีให้เป็น ห้าดี สิ่งที่เธอควรทำเร่งด่วนตอนนี้คือ ยกจิตตัวเองจากมิติ สามดี กระโดดไปมิติ ห้าดี สู่ความไร้ถูกผิดในใจตนได้แล้ว อย่ามาแย่งงานของจิตญาณชั้นสูงทำอยู่เลย บางกลุ่มรวมตัวเป็นทีม เพื่อไปทำสงครามอวกาศ ไปในฝันบ้าง ทอดจิตไปบ้าง ใส่เกราะ ดาบ ปืนไฟ แปลงร่างเป็นพระแม่กาลี ดึงกระชากหัวฝ่ายมาร แล้วใช้มีดฟันคอ กระชากหัว กระเด็นหลุดคามือ เลือดพุ่งกระฉูด พร้อมกับดื่มกินเลือดสดๆ ถือว่าทำภารกิจกำจัดฝ่ายมืดได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อฟังเขาพูดแล้ว ดูเขาช่างน่าภูมิใจเสียเหลือเกิน โดยหวังว่าจะเอาจิตที่โหดเหี้ยม หื่นกระหายดุดัน ก้าวร้าว มีแต่แรงอาฆาต เหมือนเอาน้ำโคลน เอาเลือด ไปล้างน้ำเหลืองน้ำหนอง แล้วหวังว่าจะได้น้ำสะอาดกลับมา แล้วมันได้จริงหรือ จดจ่อสิ่งใดทุกวัน ตายไปจิตก็เสกดินแดนนั้นสนองจิตตน วนเวียนอยู่กับจิตต่างดาวมิติสี่ต่อไป ไหนล่ะมิติห้า โลกแห่งพระศรีอาน โลกแห่งจิตเมตตากรุณาจะมาได้ ทำไมผมจึงพูดเรื่องราวนี้ เพื่อบอกกล่าวมุมมอง หลากหลายกลุ่มด้านสายจิตวิญญาณ เขามีแบบนี้ด้วย มีหลากหลายสายมากมาย เราจะเลือกลงไปเล่น หรือจะก้าวข้ามอย่างเข้าใจก็ได้นะ ทุกสิ่งมันไร้ถูกผิดอยู่แล้ว แต่ต้องไม่ก้าวล่วงกรรมผู้ใดด้วยล่ะ หรือเราอยากลิ้มลองสัมผัสกับสายฤทธิ์ อภินิหาร ถอดจิต รู้วาระจิต เห็นแสง เห็นผี เห็นรู้ เพื่ออยากได้ความพิเศษ วิเศษเหนือใคร เพราะลึกๆ เราแค่อยากได้ความภูมิใจ เป็นคนสำคัญ สนองอีโก้ อัตตาตัวปลอมเราให้มากขึ้นก็ได้นะ จะเล่นบทของดำคุณไสย ลึกล้ำจนทะยาน ผีหาซาตาน บาดาลหิมพานต์เอาเลย สำคัญต้องเข้าใจมุมมองของจิตวิญญาณก่อนว่า ทำไมเราถึงอยากลิ้มลองเรื่องแปลกใหม่ต่างๆด้วย เพราะที่เราอยากลองของใหม่ในแนวต่างๆนั้น แสดงว่าหลายชาติเราเองยังไม่เคยเล่นบทนี้ จึงใคร่อยากหาและลิ้มลอง ส่วนใครฟังแล้วเฉยๆ แสดงว่าหลายชาติที่แล้วเคยเล่นบทนี้มาแล้ว เขาจึงไม่อยากเล่นบทไหนซ้ำอีกก็เท่านั้น ทุกภพชาติ เราเรียนรู้ ยึดรู้ รู้จนเอียนสุดๆ ก็จะละวางคลายลง คลายลงเอง รู้ใหม่ รู้ยึดและละวาง คลายลง แผ่ขยายจิตต่อ เพื่อรู้ใหม่ รู้ยึด รู้ละวาง คลายลง แผ่ขยายจิตต่อออกไปไม่สิ้นสุด ก็จิตเราคือจักรวาล กลไกแห่งจิตจักรวาลก็มีเพียงเท่านี้ ถึงบอกจงรู้แบบเปิด ใครรู้แบบปิด หยุดรู้ว่าตนรู้แล้ว ยึดรู้น้ำนิ่งก็รอเน่าเมื่อนั้น ที่เล่าเรื่องราวกลุ่มมากมายมานี้ ไม่ใช่เป็นการแบ่งแยกประณามตัดสินเปรียบเทียบว่ากลุ่มใครดีกว่าใครนะครับ อย่างที่บอกคนอาชีพฆ่าสัตว์ เขาต้องเลี้ยงดูครอบครัวเขา มันถูกต้องแล้วในมิติ สามดี จิตระดับใดก็ตีมุมมองของมิติไปเท่านั้น เขาไม่อาจเข้าใจถึงมุมมองในมิติที่สูงกว่าตนได้เลย หากไม่ยกตัวอย่าง แยกแยะเรื่องราวต่างๆให้กระจ่างชัด ว่าตอนนี้เราอยู่จุดมิติใด ไหนเลยจะรู้ว่าตนจะไปไหนทิศไหนได้เล่า เมื่อเรามองจากมุมมองที่สูง ย่อมแยกแยะเรื่องราวได้กระจ่าง ว่าเราเหมาะสมควรจะเดินไปในทิศทางใด ที่ถึงเป้าหมายได้ลัดสั้นง่ายตรง จึงเป็นเรื่องที่ง่ายนั่นเอง เมื่อแยกแยะเหตุการณ์เรื่องราวได้กระจ่างได้แล้ว ต่อไปก็เลือกคบคนคบกลุ่ม ตามจริตความเชื่อแห่งศีลเสมอกันได้เลย นี่คือ สามสิบแปด มงคลชีวิตข้อหนึ่ง คือจงเลือกคบบัณฑิต และการยกระดับจิตของตนได้ ก็ต้องรู้จุดบกพร่องของตนเองก่อน จึงจะทำการแก้ไขจุดบกพร่อง และยกระดับจิตของตนไปในทางทิศไหนต่อไปได้ แล้วเราจะพบจุดบกพร่องของตนเองได้อย่างไร เราได้มองคนอื่นเป็นเช่นไรล่ะ นั่นล่ะเราได้คำตอบนั้นแล้ว ทุกคนทุกเหตุการณ์ สะท้อนจากกระจกจิตของเราเองว่า เราเป็นเช่นนั้น เช่น เห็นจุดไม่ดีของคนอื่น เธอขี้เกียจ ขี้บ่น ขี้นินทาจัง เพราะลึกๆเธอเป็นเช่นนั้นเอง และนี่ล่ะคือโจทย์ที่เราต้องผ่าน ผ่านจนมองไม่เห็นความเลวร้ายของคนอื่นอีกเลย ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสี่